ผมก็เลยรู้สึกว่าผมผมรักเขามาก เพราะว่าผมมาชอบแมวเบงกอลมาก แล้วผมว่าใฝ่ฝันว่าอยากจะเลี้ยงมาก
ครับ
แล้วเผอิญว่าแฟนผมเขาไปเจอเนี่ยเป็นที่หลงอยู่ข้างถนน
อ่ะ
เขาก็เลยเก็บมาเลี้ยงแล้วก็
น่ารักมากเลย
อยู่ๆก็กลายเป็นอ้าวลายออกมาคล้ายๆเบงกอลที่เราอยากเลี้ยงเลยน่ารักเลยครับ
ลายเป็นเบงกอลเลย
อ่
ใช่ครับ
สวยเลยอ่ะ
า
แล้วก็ถ้าเป็นแมวจรหรือแมวที่เรารับอุปการะเขามาเลี้ยงเขาจะอ้อนกับเรามาก
โอ้โห
แมวเข้าไป
ก็เลย หลงไปเลยครับหลง
หลงเลย
หลงดิหลงอ่
มากหลงมากครับ
เออทาสแมวมีมีกี่ตัวครับ
า
ตัวเดียวครับ
คุยกันแบบนี้นะนักดนตรีนะเฟี้ยวฟ้าวนะแต่เวลาเขาโอ้โหอยู่กับแมวนี่เขาอีกอีกลุกเลยนะ
ครับ ครับ ไอ้พวกที่มีสัตว์เลี้ยงนี่นะ
อ่า
อาการคนละแบบเลยนะอันนี้นี่ดูรูปเขา
เออนี่ดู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 แมวอย่าแมวอ่ะ
เฮ้ยมีความแบ๊วมากเลยอ่ะอันนี้ชื่ออะไรครับแมวอ่ะ
ชื่อไทเกอร์ครับ
ชื่อไทเกอร์เป็นเป็นพันธุ์อะไร
แบงกอ
เป็น คือเก็บเขามาเลี้ยงครับ
อ๋อนี่เก็บด้วยเหรอ
เก็บ
เก็บเขามาเลี้ยงครับ
อ๋อ
นี่คุณคุณบอกว่าเป็นเบงกอลก็ได้นะเนี่ย
ดูตามดิดูตามดิ
ใช่จริงๆอ่ะผมบังเอิญมากคือผมก็เลยผมก็เลยรู้สึกว่าผมผมรักเขามากเพราะว่าผมมาชอบแมวเบงกอลมากแล้วผมว่าใฝ่ฝันว่าอยากจะเลี้ยงมาก
ครับ
แล้วเผอิญว่าแฟนผมเขาไปเจอเนี่ยเป็นที่หลงอยู่ข้างถนนเขาก็เลยเก็บมาเลี้ยงแล้วก็
อ่ะ
น่ารักมากเลย
อยู่ๆก็กลายเป็นอ้าวลายออกมาคล้ายๆเบงกอลที่เราอยากเลี้ยงเลยน่ารักเลยครับ
ลายเป็นเบงกอลเลย
อ่
ใช่ครับ
สวยเลยอ่ะ
า
แล้วก็ถ้าเป็นแมวจรหรือแมวที่เรารับอุปการะเขามาเลี้ยงเขาจะอ้อนกับเรามาก
โอ้โหผมบอกให้เลียขนย้อนอ่ะเอาเป็นว่ามันเอาใจเราแบบที่ว่า
สุดๆใช่ใช่
อย่าให้ลงไปที่ถนนอีกครั้งนะครับเอามาแล้วอย่าคืนนะครับอย่างนี้แหละโอ้โหมันเอาใจแบบแหลกลาน
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
โดนโดนทาสแมวเข้าไป
ก็เลยผมหลงไปเลยครับหลง
หลงเลย
หลงดิหลงอ่
มากหลงมากครับ
เออทาสแมวมีมีกี่ตัวครับ
า
ตัวเดียวครับตัวเดียวเลยครับ
โหตัวเดียว
แต่เลี้ยงสมบูรณ์มากตาเตอใสแจ๋ว
ไม่ต้องแชร์ ไม่ต้องแชร์ความรักกับใครเลย
ใช่ครับ
เออนะโอ้โหเรียกเรียกได้ว่านี่คุณดูแลเขาดีมากเลยนะเนี่ย
ครับ
หูถ้าเกิดว่ามีโอกาสแล้วคุณต้องไปเล่นงานคอนเสิร์ตที่ไหนไกลๆเนี่ยไปฝากที่โรงแรมหนึ่งนะดีมากเลยนะ
ครับผมอยู่แถวอยู่แถววัดธรรมกาย
ชื่อว่าอะไรนะตรงนั้นมันชื่ออะไรนะ
ซิกซิกาแคทบูติคโฮเทลไม่เอาเนี่ย
กาแคทบูติคโฮเทลผมบอกให้
เฮ้ยไม่พูดปะ
คุณภาพดีมากคุณสามารถฝากแมวไว้ได้
โอ้โอเค
เอ้ยเป็นโรงแรมของ
พูดอีกพูดอีกเอ้ย
เอ้ยเป็นโรงแรมที่ดีมากของแมวผมเคยไปแล้ว
ไม่เอานะพูดอีกพูดอีก
เพราะยิ่งยิ่ง
เออ
อ่า
ถ้าสมมติว่าไปบินดอนเมืองด้วยพอดีผ่านแถวนั้นก็แวะโอ้พอดี
พอดีเลยใกล้มาก
อ๋
เลย
เลย
พอดีเลยครับ
อแล้วเป็นสัตว์ชนิดอื่นได้ไหมครับพี่
ไม่ได้ครับ
อ๋อแมวอย่างเดียวใช่ไหมครับ
อ๋อแมวอย่างเดียว
แมวอย่างเดียวครับ
อ๋อโอเค
คุณจะเอาพวกเด็กนักศึกษาไปฝากอันตรายเลยนะไม่ได้เลยนะเนี่ย
อันนั้นฝากที่บ้านได้ครับครับผม
อ่ะ คุณพวกคุณเป็นนักดนตรีนักร้องอะไรแบบเนี้ยคุณปาร์ตี้กันบ่อยไหม
ประมาณหนึ่งครับพี่
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
ช่วงหนึ่งช่วงยุคหนึ่งก็จะบ่อยหน่อยฮะ
อ่า
ใช่
แต่เขาบอกว่าเวลาไปปาร์ตี้เนี่ยหัวใจของงานปาร์ตี้เนี่ยถ้าไม่มีแหนมเนี่ยมันไม่สนุกเลยใช่ไหม
จืดจืดเลยครับ
จืดเลยใช่ไหม
จืดเลยจืดเลย
ไหนคุณเล่าให้ฟังซิมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่า
เขาเป็นคนคุยเก่งที่สุดในกลุ่มอยู่แล้วครับ
อ่า
แล้วเขาก็จะเวลามันมี เรื่องอะไรที่จุดมันนิดนึงอ่ะมันจะสามารถไปไกลได้ได้ได้ยาวๆแล้วก็จะไม่เบื่อเลยมันจะอยู่แบบถึงเช้าอะไรกันได้เลยอะไรเงี้ย
อ่า คุยกันได้เรื่อย
ใช่มันจะแบบ
แล้วเขาก็จะตอบประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์
ๆเอาคุณก็ปาร์ตี้กับเขาเป็นยังไงบ้างเนี่ยคุณเล่าสิ
เอาเขาหัวบางเรื่องผมก็ฟังเขาต้องฟังเขาเหมือนกันเขามีรายละเอียดใหม่ๆไอ้ของเรามันก็อ่านแบบของเก่าๆเก็บข้อมูลเก่าๆบางทีเขาก็มีอะไรใหม่ๆมาเพิ่มเติมให้เราเราก็ต้องฟังเขา
เหรอ